มา ทางเข้าปราสาทนะครับผมนี่คือบ้านหลังใหม่ที่เราจะอยู่ใช่ไหม
Whoa.
ว้าว
Incredible.
เหลือเชื่อ
That tower over there.
หอคอย อยู่ข้างหน้าเรา
It's the living quarters.
นั่นไงส่วนที่เราอยู่ได้
Must be several centuries old.
น่าจะอยู่ มาหลายศตวรรษ
It looks like it's dry, but there's a pit in the way.
แล้ว มันหลบฝนได้แต่ว่ามีหลุมขวางไว้
It's full of rats. It's another trap.
มันเต็มไปด้วย หนู กับดักอีกแล้ว
There has to be another way to get through.
มันจะต้องมีทางอื่นไปสิ อ่ะไม่รู้ละปาหินใส่ตรงนี้ก่อน อ่ากับหลังหันอ๋อนี่ไงประตูอยู่ เปิดเข้าไป
Locked.
ล็อกจ้า จัดไปครับเมลี่เปิดประตูให้ที
Can you take care of it? All right.
คอออฟเมลี่
This thing's really old.
อันนี้มันเก่ามากเลย
Oh, there is something alive in it.
ให้ตาย สิ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย แหละ
It's open.
เปิดละ มาเข้าไปกันเลยดีกว่า ไหนดูซิว่าต้องไปไหนต่อ
They all decided to meet here, it seems.
อืม พวกเขาน่าจะมาเจอกันที่นี่
So we can get the rats to move.
เราก็ต้องขยับหนูไปอะสิ
Lucas, Hugo, stay out of the rain.
ลูคัสฮิว โก้หลบฝนก่อนนะ
We'll open up a path to the tower.
เดี๋ยวเราจะเปิดทางไปยัง
All right.
หอคอยเอง
Come, Hugo.
โอเคได้ เลย
Ready, Melly? As long as we get them out of the way.
พร้อมยังเมลี่ ตัดมันได้ช่วยไล่หนูได้นี่ก็โอเค
Come on. The siege of Chateau d'Ombrage.
มากดสามเหลี่ยม
Two girls versus thousands of rats.
การยึด ครองปราสาทดิออมบ ราช
This battle will go down in history.
ผู้หญิงสอง คนปะทะหนูนับพัน การต่อสู้ครั้งนี้จะบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์
Look, they're moving.
เพ้อไปเรื่อยแล้วจังหวะนี้ มันขยับแล้ว
Mm.
ทีนี้เราก็ส่งพวกหนูนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน
Oh. Ah.
อ่า โอเคเรียบร้อย
We should be able to reach the central section now.
อ่า อาจจะไปถึงเขตตรง กลางแล้วนะ
Yes, that's a good first step.
โอเคนี่คืออย่าง แรก
I'll let you go first,
งั้นเจ้าไปก่อนเลยเพราะว่า
because rats are your thing.
พวกหนูเนี่ยเจ้าถนัดใช่ไหม
Thanks a lot.
ขอบใจมาก <laughs> ไหนดูซิอ๋อตรงนู้นไปต่อได้โอเคมา จุดไฟครับผม ไม่อยากเปลืองหินใช้ไม้ดีกว่า
Go on, I'm with you.
ไปเลยข้า เชียร์เจ้า
Great, I feel better already.
เยี่ยมข้ารู้สึกดีขึ้นมาแล้ว ดีใจที่มีคนเชียร์อ่ะวางไว้ก่อน อ่าแล้วก็ต้องอ่าปีนบันไดครับขึ้นไปข้างบน
I'm going to need Melly to push that.
ข้าต้องให้เมลี่มาช่วยดัน ดันสะพานลงมาเนาะแต่อย่าเพิ่งดันตอนนี้ เอาไอ้นี่มาก่อน
Hey, look at that!
เฮ้ยดูนั่นสิ
Oh.
ว้าว อ๋อแล้วก็เอาตัวกระถางนี่ครับผมเนาะตอนหนูนะครับตกลงเข้าไปในหลุมเรียบร้อย
Well, I guess that's what the pit's for.
รู้แล้วมีหลุมไม่ทำอะไร
Ah, the brazier's coming back by itself.
ไม่นะ กระถางมันกลับมาเอง
Melly, can you get to me?
เมลี่ จะมาข้าได้ไหม
I'm coming!
ข้ากำลัง มา
Can't wait to get up there.
เราไม่ไหวจะขึ้นไปข้างบนแล้ว อัพสอมนำก่อนดีกว่าวะ เก็บของมาครับผมเรียบร้อย
Look at them,
ดูพวก เขาสิ
swarming like nobles at the king's court.
พลุ่งพล่าน อย่างกับขุนนางในบัลลังก์ของกษัตริย์แต่นี่คือปราสาทของเรา
But it's our castle.
ดันสะพานลงไปข้างล่าง เอฟ โอเค อ่ะคานหมุน
Right, those ones have to be driven into the pit too.
ต้องเอาหมุน ฝั่งนี้ด้วย ใช่ต้องส่งหนูพวกนี้ลงรูอีกรอบนึง
And of course they're on the wrong side of the brazier.
แล้วก็แน่นอน กระถางอยู่ผิดที่อีก แล้ว
I'm gonna have to go down and see what's there.
ข้าต้องลงไป แล้วก็ไปหาวิธี
All right, I'll cover you with the brazier.
โอเค ข้าจะช่วยดันกระถางไปแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวลง บันได ก่อน
I'm putting my life in your hands, you know.
ข้าฝากชีวิต ไว้กับเจ้านะ
All in a day's work, milady.
ด้วยความยินดีเจ้าค่ะคุณหญิง
Whenever you're ready.
พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเลย ไหนดูเส้นทางก่อนซิต้องไปไหนต่อ อ่า น่าจะ น่าจะไปสุดทางก่อนเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันอะลองเม ลี่จัดไป
Think you can do this? Understood.
เอาจัดการทีนะ ได้เลย
Wow!
ว้า ว
It could do with a bit of grease.
มันฝืดไปหน่อยเนี่ย
Would you rather be down here?
เจ้าอยากมาแทนข้าไหมล่ะ
Fine. I'm just
ไม่เป็นไรหรอก
warming up.
ให้แค่วอร์มเครื่องกันนั่นเอง โอ เค
I'm at the end. What do you...
สุดทางแล้วนะ เจ้าเห็นอะไรหรือเปล่า
More braziers!
นี่กระถางเพิ่ม
I can get up on the ramparts!
เดี๋ยวข้าจะขึ้นไปในปราการเอง โอเคงั้นไปเลย ปาใส่ครับผม
Going to make it.
หินจุดไฟ
Hugo will be safe.
โอเคเราต้อง รอด
We'll all be safe.
ฮิโก้ต้องปลอดภัยเราต้องปลอดภัยให้หมด โอเค ขึ้นมาก่อน เก็บของ ซัลเฟอร์ ผ้านะครับ แล้วก็ดันกระถางไปฝั่งนู้น
Melly, I'm clearing the outer area.
เมลี่ข้าจะดันส่วนข้างนอกนะ
They're coming your way. All right.
มันจะมาหา เจ้า
There are so many of them.
ได้เลย
We'll never clear it
มันมีเยอะเกินไป
that way.
คลีนไม่หมด แน่ๆ
Right, we need to clear the whole courtyard.
ใช่
Let's get on with it then.
เราต้องเคลียร์ courtyard นี้ให้หมด
I'm already soaked anyway.
งั้นยังไงก็เอาเลย ยังไงข้าก็ตัวเปียกอยู่แล้ว มันจะห่วงตัวเปียกกันเหรอวะอันนี้ มาไล่หนูไปเรื่อยๆครับผม ให้ไปหาเมลี่ก่อน ถ้าหนูไปฝั่งนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้เมลี่ปล่อยปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถต้อนหนูลงไปในหลุมได้แล้ว เออ แค่นี้มา เมลี่ปล่อยเลยจ้า ปล่อย เลย
There you go! Into the pits with you!
ลงไปซะเจ้าหนูน้อย
Yes! Perfect!
เยี่ยม
Well, that's done. The last sector now.
เอาล่ะเรียบร้อยละ
I have to get back to the ladder.
ทีนี้ก็กลับลงไปกันต่อ กลับไปที่บันได
Oh, there are still rats down there.
What the hell หนู
I'm going to need the brazier.
หนูยังอยู่อ่ะอันนี้ ต้องดันกระถางย้อนกลับไปอีกทีนึง
All right,
มา
here we go again.
เอาละ อี กรอบหนึ่งนะ
Have you done it? Yes.
ทำได้หรือยัง
Are you all right, Hugo?
เป็นไงบ้างฮิวโก้ ข้าไม่เป็นไร แต่พวกเขาจะ ได้ยินจากตรงนี้นะ
Don't worry, the storm will drown out our voices.
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พายุฝนจะกั้นเสียงเราเอง
Soon we'll all get to see the tower.
อีกไม่นานจะได้เห็นหอคอยแล้ว ขอให้โชคดี เอ้ย ดันต่อไป ดันต่อไป แล้วเดี๋ยวก็ส่งหนูนะครับ ไปฝั่งนู้น โดยใช้ไฟเป็นตัวกั้น กลับไปซะเจ้าหนูเวน เรียบร้อย ไม่ไปก็ตายพวกหนู โอเค หมดละ
That's a bit better.
อย่างนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย เก็บแอลกอฮอล์มานะครับ กลับทางเดิม อ๋อ ตรงนี้ปีนได้เห็นผ้าอยู่ อะไรที่มีผ้าผมว่าปีนได้หมดนะครับ
Whenever you want. I'll help you climb up. I'm coming.
เอาละ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าปีนขึ้นไปข้างบนนะ ได้เลย มา
The bridge. We'd better lower it.
สะพาน ต้องเอาลงมา โอเคมาช่วยกันดันก่อน แล้วกันมา
And so,
แล้วก็
Amicia the Amazon
แอมิเซียเดอะอเม ซอน
and Mélie the Stealthy
และเมลี่เดอะสเตลตี้
conquered the Chateau d'Ombrage.
ฮะ ครอบครองปราสาทดิออมบราเรียบร้อยแล้ว
You've read too many books.
เจ้าอ่านนิยายมากเกินไปนะ
I... Come on. We still have to clean up the area down there.
เร็วเข้า เราต้องเคลียร์พื้นที่นี้ให้หมดก่อน
We're going to need the brazier for the rat house.
เราจะต้องใช้กระถาง
I'll cover you with this one.
ข้าจะคุ้มกันเจ้าจากตรงนี้
All right, I'm going down.
เอง โอเคได้เลยข้าจะลงไป ฝั่งนี้หรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวหากระถางก่อน กระถางอยู่ไหนวะหาไม่เจอ เอ้ยนั่นไงตรงนู้นเห็นละ กระถางอยู่นี่ บึ้มอ่า แต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับก่อน เดี๋ยวนะ กระถางอ๋อฝั่งนี้ใช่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  มาเมลี่จัดการปล่อยเลย
Uh, uh, what is it?
เอออะไรเหรอ
Nothing. It's just
ไม่มีอะไรก็ แค่
a crappy old lever.
คานมันเก่าแค่นั้นเองน่ะ
Melly, you always know the right thing to say.
เมลี่ จะพูดคำหยาบไปแล้วนะ
It's going to be all right.
มันเป็นอะไรหรอกหน้าเป็นปราสาทเจ้าไม่ใช่
It's your castle.
เหรอ
You have a
เจ้ามีความเชื่อมโยงนี่
connection. Our castle.
ปราสาทเราต่างหาก ล่ะ
Imagine, we could all live here together.
คิดดูสิถ้าเราอยู่ที่นี่ด้วยกันทั้งหมดนะ
I'm more of a cellar girl, you know.
ข้าชอบนอนติด ดินมากกว่า
How am I going to get up there?
น่ะรู้ไหม เราจะขึ้นไปข้างบนยังไงล่ะ เนี่ย
But the damn rats are everywhere.
จะต้องการบันไดแต่หนูเพียบเลย ข้าไม่รู้อเมซิเดอเมซอน ขอพวกหนูสิ
Very funny.
ตลกจังนะ <laughs> ขอพวกหนูจะบ้าเหรอ มันจะฟังรู้เรื่องที่ไหน อ่าเอาไม้นะครับอยู่ตรงนี้ อ่าแค่นี้ก็ไปได้แล้ว เย่ ปีนบันไดได้จ้า ทีนี้ก็เอากระถางนะครับต้อนหนูกลับคืนไป โอเคมาวิ่งไปเลย ต้อนหนูคืน แล้วก็ให้เมลี่ปล่อยนะครับแค่นี้ก็ลงรูไปละ easy easy โอเคไปผมไปฝั่งนู้นละอาเมลี่จัดการปล่อยเลย ปล่อยโลด
Oh, that's more chaos over here.
อ่ะ ตรงนี้ยัง เยอะอยู่เลย
I'm going to need you.
ข้าต้องการเจ้า
I'm coming.
เดี๋ยวข้ากำลังไป
All right, here we go again.
เอาละอีกรอบ หนึ่ง
This is how you conquer a castle.
นี่คือวิธีการ ครอบครองปราสาท
How you get sick. No, not in my version of the story.
นี่วิธีการป่วยต่างหาก ล่ะ ไม่เรื่องราวข้าไม่ได้มีแบบนี้ เอาแต่หนูมันไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหงานงอก งั้นก็ต้องปีนตรงนี้ใหม่อีกรอบ <laughs> มาเอาใหม่ครับผมไล่หนูใหม่อีกรอบ
Come on!
กด สามเหลี่ยมเร็วเข้า
Come on, we're almost fucking there!
เราใกล้จะถึงแล้วนะ
With these noble words, they readied themselves to recover what was rightfully theirs.
โดยวาจาอาถรร พ์ พวกเขาพร้อมจะทวงคืนในสิ่งที่ พวกเขามีอยู่
A home!
นั่นคือบ้าน
Stop it!
จุดเถินหน้า
Come on, I'm sure there's a cellar for you here somewhere.
ข้าแน่ใจว่าจะมีห้องใต้ดินสำหรับเจ้านะ
Amicia,
แอมิเซีย
it's not that simple.
มันไม่ง่าย หรอกนะ
You don't know me.
เจ้าไม่รู้จักข้า
Oh, all right. I understand.
โอเค ข้าเข้าใจ อันต่อไป ทีนี้ก็ไล่หนูไปตรงกลางละ แล้วก็ให้อ่าเมลี่ปล่อยครับผม เรียบร้อย ปล่อยเลย จ้า
No, no, no!
ทีนี้ แหละ
Loose the dragons!
ส่งมังกรกลับลง รูไปซะ
Come on, back off, you bastard!
กลับไปเลยพวกหนูเวน
Retreat before Amicia the Amazon and Melly the Fury!
ถอยให้กับอเม เซียเดอเมซอนและเมลี่เดอะฟิวรี่อะไร นะ
Melly the Fury!
เมลี่เดอะฟิว รี่เหรอ
I told you you didn't know me!
เมลี่พิโรธ ข้าบอกแล้วไงเจ้ารู้จักข้า เรียบร้อยส่งหนูลงรูสำเร็จ <laughs> ทีนี้ปราสาทเราก็เคลียร์แล้วนะครับ
We did it!
ไม่มีหนูแล้ว
We pushed them back!
เราทำได้ ส่งหนูลงรูเรียบร้อย
The castle saved our lives.
ปราสาทช่วยชีวิตเราไว้
Yes,
ใช่
Laurentius was right.
ลอเรนเทสพูดถูก
To celebrate our victory, would you mind if we get out of the rain, please?
เพื่อเป็นการ ฉลองชัยชนะพวก เรา จะดีไหมถ้าไปหลบฝนดีกว่าน่ะ
Right, to the tower!
ได้ได้ได้ไปที่หอคอยเร็วเข้า
Yes. Come out to the fire and warm up.
Yes มาเร็วเข้ามาผิงไฟกัน
It's huge.
มันใหญ่จังเลย
We'll have time to explore tomorrow.
เราค่อยมาดูพรุ่งนี้ดีกว่านะ
This is our home now.
ที่นี่คือบ้านเราแล้ว ทั้งสี่คนก็ปลอดภัยนะครับ ในที่สุดก็เจอบ้านสักทีนะฮะ ตอนที่แปด Our Home บ้านของเรา เอาละครับผมมาอยู่กันต่อนะครับกับ A Plague Tale Innocence นะครับ part ที่แปดกันแล้ว เล่นกันต่อไปเลยจ้ายาวๆ อ้าวตื่นแล้ว
You're having a bad dream.
ข้าว่าเจ้าไม่ฝันร้ายนะ
Uh,
อ๋อ
are you...
เจ้า
Are you awake already?
เจ้าตื่นแล้วเหรอ
Yes, I found lots and lots and lots of things.
ใช่ แล้วข้าไปเจออะไรหลายๆ อย่างเยอะเลยล่ะ
Come and see. You'll really like them.
มาเร็วข้าว่าเจ้าต้องชอบมันนะ ไหนจ๊ะ ให้เราไปดูเลยเหรอฮิวโก้
Come on, come on.
มาเร็วเข้า
What's that noise?
นั่นเสียง อะไรเนี่ย
It's Lucas. Follow me.
นั่นลูคัสตามข้ามา
You'll see.
เดี๋ยวเจ้าก็เห็น
Right. This will wake me up.
โอเค นี่ทำให้ข้าตื่นแน่นอนล่ะ
Hopefully.
หวังว่านะ
Down here.
ไม่นะซัลเฟอร์เยอะเกินไป
Sun dominates the moon instead of complementing it.
พระอาทิตย์จะเอาชนะพระจันทร์แทนที่จะเสริมซึ่งกันและ
Lucas!
Oh,
กัน
there you are.
อะไรครับเนี่ยลูคัส
Sleep well? Not a wink.
หลับฝันดีหรือเปล่า
This laboratory's in bad shape,
ไม่ได้นอนเลย
but it inspired me.
ห้องแลบมัน โทรมมาก แต่ก็บันดาลใจให้
I'm on the brink of completing a great work.
ข้า ให้ข้าสามารถทำงานที่ยิ่งใหญ่ให้เสร็จได้
And you, you can help me.
และเจ้าช่วยข้าได้ นะ
Oh, yes, yes.
โอเค โอเค
What do we have to do?
ให้เราทำอะไรเหรอ
Amicia, I need the fire from the left-hand table.
แอมิเซีย เขาต้องการขวด จากโต๊ะซ้าย
Uh, all right.
โอเคได้และข้าล่ะ
On me, on me. What can I do?
และข้าล่ะ ข้าทำอะไรได้
We need light for the last step.
เราต้องการ แสงเป็นอย่างสุดท้าย
Hugo, go get a candle. I can do that.
ฮิวโก้ไปเอาเทียนมา ข้าทำได้ อ่า และนี่อะไรเอ่ย ไอ้นี่ปะอือหือกิน
Oh, uh, that must be it.
ต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆล่ะ <laughs> ถ้ากลิ่นฉุนขนาดนั้น จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ โอเค ให้ลูคัสได้ครับผมวันนี้
Here, anything else? Uh,
ต้องการอะไรอีกไหม
yes. A concentrated laurel sap.
อ่า ใช่ ยาไมกวานเข้ม
It's just behind me.
ข้น
I'll get it.
อยู่หลังข้าเอง เดี๋ยว ข้าไปเอามาให้
What's a great work? Can I eat it?
งานที่ยิ่งใหญ่คืออะไรเหรอข้ากินได้
It is the elixir that will illuminate your path.
ไหม มันเป็น น้ำยาน่ะ ที่เอาไว้จุดไฟ
A beacon for the bearer of the macula.
ส่องสว่าง เป็นประทีปให้ กับผู้ที่เป็นมาคิ
It came to me during the night.
ล่า ข้านึกขึ้นได้ตอนกลางคืน
Here.
อ๋อ นึกขึ้นได้ก็ทำซะเลยนะฮะ
Good. So,
อ่า
the angel's tear,
เยี่ยม น้ำตาเทวดา
pinnacle of alchemy.
ของดีของนักแปรธาตุ
The elixir.
ขวดน้ำยา
Hugo.
ฮิวโก้หุย
Wow, the great work!
ว้าว งานที่ยิ่ง ใหญ่
Uh, it
อ่า
wasn't supposed to do that.
มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะ
It doesn't matter, Lucas.
อื ม ช่างมันเถอะลูคัส
Perhaps we uh, should let you rest, right, Hugo?
เราควรจะ ปล่อยให้เจ้าพัก ผ่อนนะ ใช่ไหมฮิวโก้
Well done, Lucas.
เยี่ยมมากลูคัส
You're a sorcerer.
เจ้าเป็นพ่อมดที่เก่งกาจมากเลยนะ
Amicia, come on.
I'm coming.
โอเคผมปะไปกันต่อ ซัลเฟอร์เต็มแล้วอ่ะ แอลกอฮอล์เก็บมาก่อนแล้วกัน งั้นก็อัปเกรดเลยดีกว่า อ่า Ignifer เนาะ Somnum เต็มละ Luminosa อัพมาให้เต็มนะครับ Ignifer เอาให้เต็มไปเลยแล้วกัน สิบอันครบแล้ว Devorantis เอาให้เต็ม เออ นั่นแหละ ทีนี้ก็เก็บของตามฉากได้เลย มาฮิวโก้ จะพาข้าไปไหนต่อหรือ สำรวจปราสาทต่อนะครับ เด็กมันอยากรู้อยากเห็นได้หมดเลยเนาะคนนี้ ซึ่งเป็นเรื่องให้ดีละ
By the way, have you seen Melly?
ว่าแต่เจ้าเห็นเมลี่หรือเปล่าล่ะ
No?
ไม่
Uh, she's...
อ๋อ
Maybe she's already gone.
นางน่าจะ หนีไปแล้วล่ะ
Oh no, I wanted to say goodbye to her.
ไม่นะ ข้าอยากบอกลานางก่อน แต่ไม่ทันซะแล้ว
We'll have to patch up these straw mattresses.
เราต้องเก็บที่นอนพวกนี้ด้วย เผื่อมีใครมาเห็นเข้า ตรงนี้โต๊ะคราฟนะครับ คราฟของได้ไหม ไม่ได้เลย อืม ของไม่พอ เฮ้ย เดี๋ยว tools เก็บมานี่ อะไรนี่อะไรเอ่ย
Oh, yes, the things we found.
อ๋อ นี่ ไง สิ่งที่เราหา เจอ
This will stop us losing them in all the mess.
มีเจ้านี้จะได้เก็บรักษาไว้ ของจะได้ไม่หาย อ๋อ ไอเทมที่เราเก็บตามฉากก็อยู่นี่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย เออ ดีว่ะ นอกจากมันจะอยู่ในนี้แล้วนะครับ เราสามารถไปดูใน Codex ได้นะครับผมเนาะอันนี้ สิ่งที่เราหาเจอกันครับ จะมาอยู่ในนี้หมดเลย สามารถไปดูกันได้นะครับ ข้อมูลพวกนี้ ไปเก็บมา ได้เชือกมาอันนึง อ่า ฮิวโก้จ๋า อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ตกใจหมด นึกว่าหายไปไหน ไหนดูซิพาเราไปไหนต่อ
This castle must have been empty for centuries.
ปราสาทพวกนี้ น่าจะร้างเป็นศตวรรษแล้วมั้ง
Wow.
จะตะโกนทำไมเนี่ยฮิวโก้
Come on, Amicia, let's both do it.
เดี๋ยวเข้าอามิ เซียลองทำดูซิ อ่ะ ก็ได้
Having fun, are you?
สนุกจัง นะฮะ
I'm sure the Inquisition are too.
ข้าว่าทหารคนจะสนุกเหมือนกันเหรอมั้งเมลี่
Melly! We thought you'd gone.
ข้านึกว่าเจ้าหนีไปแล้ว
Come on.
มาเร็วเข้า
We need to talk.
เราต้องคุยกัน มีเรื่องอะไรต้องคุยกันเหรอ อ๋อ ใช่ เรื่องน้องชายของเมลี่นะครับ น้องหายตัวไป
What's the matter?
มี อะไรเหรอ
This castle is a ruin.
ปราสาทได้กลายเป็น ซากไปแล้ว
Ah, that's exactly what you need.
นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการ
Whoever built this place really didn't want to be fucked with.
ใครก็ตามที่สร้างที่นี่ขึ้นมาคงไม่อยากให้ ใครมาบุก หรอกนะ
Be good and you'll be fine.
ทำตัวให้ดีแล้วเจ้าไม่เป็นไร
So, you're going to find Arthur?
แล้ว เจ้าจะไปตามหาอาเธอร์เหรอ
If I can help, he's my problem.
ถ้าข้าสามารถ ช่วยได้ นั่นเป็นเรื่องของ ข้านะ
You heard what I heard.
เจ้าก็ได้ยินเหมือนข้านี่
Those Inquisition dogs took him to the Bastion.
พวกมันขังน้องข้าไว้ที่ป้อม ปราการ
I know where to look.
ข้ารู้ว่าต้องไปหา ที่ไหนเดี๋ยวข้าไปหาเขาเอง
I'll find him.
Amicia, look!
แอมิเซียดูสิฟังนะ
Listen. With Hugo,
ถ้าไปกับฮิวโก้ เนี่ย
it doesn't look easy, but believe me,
มันคงไม่ ง่ายแน่แต่เชื่อข้า
it's worth it.
มันจะคุ้ม ค่า
He will save you.
เขาจะช่วยเรา
They always end up saving us.
ยัง ไงซะพวกเขาก็จะช่วยเราอยู่ดี
Even if, you know,
แม้กระทั่งรู้ไหม
brothers,
พี่น้องน่ะ
sometimes you just want to kill them.
บางทีก็อยากจะ ฆ่าเขาทิ้งเหมือนกันนะ
The symbol is Amicia.
สัญลักษณ์อามิเซียโอเคข้าเชื่อเจ้า
I believe you. Anyway,
ยังไงก็ตาม
don't leave without saying goodbye.
อย่าแอบหนีไปโดยที่ไม่ล่ำ ลาล่ะ
As if that was my style.
ไม่ใช่สไตล์ข้าสัก หน่อย
Amicia, please come.
แอมิเซีย ได้โปรดมาเถอะ
Yes, Hugo, what did you find?
ได้เลยฮิวโก้เจ้าเจออะไรเหรอ ไหน
Down there, it's the drawing.
ข้างล่างนั่นไง ตรงภาพวาด
What drawing?
ภาพวาดไหน
The one in the dining room.
ตรงห้อง อาหาร
I'll show you. Come on.
เดี๋ยวข้าชี้เจ้าดู
I'm following you.
โอเคเดี๋ยวข้าตามไป มองจากตรงนี้เราไม่เห็นครับผม แต่ฮิวโก้มันเห็นว่ะตรงไหนวะ
Look, it's the same symbols.
นี่ไงสัญลักษณ์เดียวกันเลย
You're right.
เจ้าพูด ถูก
Alchemist's coat of arms, maybe?
ภาคีนักแปล ธาตุละมั้งเจ้าเห็น
Have you seen the tree?
ต้นไม้หรือเปล่า
The tree?
Come on, over here.
ต้นไม้ไหน เร็วเข้าตรงนี้ ไปเห็นอะไรเข้าอีกแล้ว เดินตามน้องไปก่อน น้องไม่ค่อยได้เห็นโลกเท่าไหร่ อ๋อ ผีเสื้อสี ขาว
Come back.
กลับมานี่ นะ
Where are you going? <laughs>
พวกเจ้าจะไปไหนน่ะ
You found new friends.
เจอเพื่อนใหม่แล้วเหรอ
Yes. <laughs>
ใช่ พูดถึงสร้อยคอ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราสองคนคือพี่น้องกันนะครับ คือครอบครัวแห่งตระกูลเดรูน ที่ยิ่งใหญ่ ตามที่คุณพ่อได้ทำชื่อเสียงเอาไว้นะครับ ออกมาแขวนไว้ที่ต้นไม้ก่อน
Amicia?
แอมิเซีย เอาของฮิวโก้ด้วยนะฮะ ผูกไว้ด้วยกันเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเราจะไม่จากไปไหน
I'm sorry.
ข้าขอโทษนะ ข้าป่วย
No, no.
ไม่ไม่ไม่ โอ้โหย เส้นเลือดขึ้นแล้วว่ะ สังเกตตรงคอฮิวโก้นะฮะ
Listen, we are going to find a way to cure you.
ฟังนะ ข้าจะหาวิธีรักษาเจ้า
And there's Lucas and Melly now, you know?
และตอนนี้เจ้ามีลูคัสกับเมลี่แล้ว
Lucas, come see the butterflies.
ลูคัส มาดูผีเสื้อ สิ
Looks like someone's having a good time.
เหมือนจะมีคนมีความสุขนะ
It's getting bigger.
มันรุนแรงยิ่งขึ้นแล้วล่ะ เส้นเลือดนะฮะ
Yes.
ใช่แล้ว
The macula is spreading through his blood.
มาคิ วล่าเริ่มแพร่กระจายไปในเลือดของ เขา
The books say there are several thresholds
ในหนังสือบอกว่ามันมีลำดับขั้น
in the process,
ใน กระบวนการนั้น
and at each threshold,
และทุกขีด จำกัด
the carrier may be lost.
พาหะอาจจะตาย
How much time do we have?
ได้ เรามีเวลาแค่ไหนเหรอ
Very little.
น้อยนิด
Hugo is nearing the first threshold.
ฮิวโก้ก็จะถึงขีด จำกัดแรกแล้ว
My master and your mother were trying to slow the process down.
อาจารย์ ข้ากับแม่ของเจ้า พยายามจะ ชะลอกระบวนการนี้
But how? What were they doing?
แต่ยังไง พวกเขาทำอะไรเหรอ
They were working on a very complex elixir
พวกเขากำลังปรุงยาที่ซับซ้อนขึ้น มา
that would allow him time to prepare it.
ซึ่งพวกเขาต้องใช้เวลาในการ เตรียมการ
And do you know how to do it?
และเจ้ารู้วิธีทำ
I don't have their knowledge, but their work was inspired by a forbidden book,
ไหม ข้าไม่มีความรู้ แต่งานของเขาถูกเขียนไว้ในหนังสือต้องห้ามเล่มหนึ่ง
the Sanguinis Itinera.
So perhaps with the book
Sanguinis Itinera
you could...
I'm afraid not. The Sanguinis Itinera is dangerous.
ข้าเกรงว่า ไม่ Sanguinis Itinera นั้น
It is sealed, together with other works,
อันตราย มันถูกปิด ผนึก
in the university basement.
อยู่ในชั้นใต้ดินของมหาวิทยาลัย
Just getting there would be near impossible.
แค่ไปนั่นก็เป็นไปไม่ได้แล้ว
Suicidal, even.
ฆ่าตัวตายเลยไม่ว่า
Normally, yes. But if we take advantage of the current chaos,
ปกติอาจจะ ใช่ แต่ถ้าเกิดเราไปใน สถานการณ์ตอนนี้ล่ะ
we might have a chance. I know the place.
เราอาจจะมีโอกาส นะ
It's in town not far from where they keep my brother.
มัน อยู่ในเมืองไม่ไกลจากที่นี่ ที่ ที่พวกเขาจับกุมน้องชายข้า
If you're ready to take that risk, I can help you get in.
ไว้ ถ้าเจ้าพร้อมจะเสี่ยงแล้วก็ข้าจะพาเจ้าไป
Thank you.
ขอบใจเจ้ามาก
Right. I'll get my belongings together.
เอาละข้าจะเตรียมของให้พร้อม
Meet me inside when you want to leave.
พบเจอข้ามันจะ
In that case, you'll need some equipment.
ต้องการไปนะ
I'll get it ready.
ถ้าอย่าง นั้นเจ้าต้องมีอุปกรณ์นะ แต่ข้าจะเตรียมตัวให้พร้อม
Hugo,
ฮิวโก้
I'm really sorry. I need to leave.
ข้าขอโทษ นะ ข้าต้องไป แล้ว
Don't worry, I'll stay with Lucas.
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
Good.
ข้าได้อยู่กับลูคัส
I'll be back soon.
เยี่ยมมากจ้า เดี๋ยวข้าจะกลับมา โอเคก็ถือว่าฮิวโก้ไม่ติดพี่แล้วนะฮะ มีลูคัสคอยอยู่เป็นเพื่อน ป่ะ เราไปหาเมลี่กันต่อดีกว่านะครับ
At last. All right, come on.
ในที่สุด มาเร็วเข้า
Here, and one last thing.
แล้วก็อย่างสุดท้าย
Laurentius told me once that there are roses scattered along the path to the book,
โรเนเทสบอกข้าไว้ มันจะมีดอก กุหลาบอยู่ตามเส้นทางที่จะไปเอา
so keep your eyes open.
หนังสือ
Roses.
ดังนั้นเจ้ามองให้ ดีแล้วกันนะ
All right, we will.
ดอกกุหลาบใช่ไหม โอเคได้เลย